สวัสดีครับ อ๋ออันนี้คือลำโพงใหม่ เฮ้ยคือมันเป็นฉากเลยอ่ะ
มองไม่เห็น
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย และผมคือคนที่ชอบท่องเที่ยวสายธรรมชาติ
มันได้ยินอยู่นะแต่แบบว่ามันจะเบานิดนึง
ส่วนผม
มันจะเบานิดนึง
คือคนที่ชอบเที่ยวสายอินฟลูเอนเซอร์ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือชายผู้ปักมันเทศ เป็นหน้าแบบอย่ามายุ่ง นี่ พอเลิกเล่น โลโลอ๋อตรงนี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม โอเคงั้นทุกคนบนหูแล้วนะ
แต่
โลโล เช็ค one two อ่ะแล้วได้ยินไหมฮะ ไม่แต่ว่ามาอย่างนั้นฝั่งนู้นไม่ได้ยินไง เดี๋ยวต้องซื้อลำโพงคู่ แล้วแบบแยกแบบอุ้ยน่าสวยน่าสวยน่าสวย สวัสดีครับ ตอนนี้น่าจะดีขึ้นเป็นการวางแบบนอนแล้วก็เหงยขึ้นมา เหงย เหงยนะ ดีขึ้นไหมฮะ ไม่แต่ว่าถ้าเราร้องข้างหน้าก็มีแค่คนข้างหน้าที่ได้ยิน ไม่รู้โอเคไม่เป็นไรหรอก ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยิน โอเคได้ยินได้ยินได้ยินแล้ว ก็สวัสดีทุกคนนะคุณเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณที่มาหานะทุกคน ก็เดี๋ยวก็จะไป เมืองนอกแล้วนะครับ ผมก็จะไปเมืองนอกเมืองนาแล้วไปเจอกันอีกทีก็วันที่30อ๋อในเลย คือชีวิตจะจำได้แค่ว่าต้องทำซ้อมวันไหนแล้วนะ เฮ้ยนี่เจอมันทำผมมาเจอนะ มันจะบอกว่าผมจะเอาเคสมาอวดทุกคนด้วย แต่ว่ามันพังแล้ว เคสที่มันเปลี่ยนรูปได้แต่นี่คือหน้าผมตอนนอนร้องไห้อยู่ มันพังแล้วจริงๆมัน คือมันพังแล้ว มันพังแล้ว ทุกคนช่วยผมหน่อยได้ไหมครับคือผมมันโหลดแอปพลิเคชันมันมาแล้วผมก็กดลบไป แล้วผมก็หาไม่เจอมันเป็นแอปพลิเคชันที่ขึ้นต้นด้วยว่า AI แล้วก็เป็นภาษาจีน เป็นแอปที่แบบว่า เอาไว้เปลี่ยนมันเป็นเคสที่เปลี่ยนพื้นหลังได้ทุกคน เวลาคุณจะไปอุ้ยเราไม่ได้ขายนะแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวผมไปติดตะกร้าก่อน เวลาแบบว่า บางคนเคยถือไปติดคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็สามารถเปลี่ยนรูปได้เลย โอ้ไม่น่าบอกทางเลย สวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะครับ อุ๊ยอุ๊ย มีลูกวางกับตัง สวัสดีนะครับ เธอจะถือมาทำไม นี่แล้วก็มีไงฝั่งนู้นสวัสดีครับ ผมกลับเลย เฮ้ยดังขึ้น วันนี้เพลงเพราะไหมครับ เพลงรัก โอ้โห เมื่อไร ที่ได้เจอเพลงรักนะเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดู MV ยังชอบไหมฮะ จริงๆ MV มันยาวมาก story ของมันอ่ะ เดี๋ยวไว้เราไปทำซีรีส์ของเราดีกว่า ถ้า สนุกนะเราน่าจะเล่นอะไรแบบนี้นะ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม โอ้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอ้